นี่เลยตอหลายมากสมยูสมันอย,นยูเลนะ่นตอเลยะไปอะไรคะโคเบอร์ักซีแกมเพลงอะไรอะ่ะพักอ,อันว่าเปนพักพบมเราที่แม่กองเรื่อันี่พเราไม่หมุน <c oughs> มันสูงนี่แหละเขาปรับทีตอนนี้โอเคร้องไงใช่เลยแตว่าได้ข่าวว่าไปอะไรมาไปอันนี้นหน่อยก็เชิญความสวยมาหน่อยไม่งั้ครับแสดงว่าพี่ติกรว่าได้ยินมอนิเตอร์ไหมครับพ่อพี่ีิกรไปทำหน้ามาเช็คได้ยินอยู่เนาะครับผม เขาเองก็เป็นอะไรบิวบิวอะไรคนบาปที่ฮักอ้ายอะะไรนคนบาปที่ฮักอ้ายหรอป่าสาปาเมียมาลูโอเคจองให้ไหมจองแล้วได้โอเครอติดตามนะครับฝากพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องกับผลงานเพิงกอนเต้ยไม้ของพู้เอกบูมภูผานะครับวันนี้พบรักที่แม่กองครับพี่น้องอัปเดตผลงานเรื่อยๆครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่กันแล้วกันนะครับ เอาเด้อรับพิ่น้องสาหาสารคามคืนนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับกับการปรับรูปแบบโชว์ใหม่ด้วยนะครับฝาลุ่นแดงก็แล้วกันครับพิ่น้องพี่เอกเรามีโชว์อะไรใหม่บ้างครับวันนี้หรอวันนี้พอดีเขาจะเล่นก่อนตอนนี้จะว่าจะเปลี่ยนโชว์ใหม่อ๋อวันนี้ท่าไม่ทันก็เป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมันเป็นงานเจ้าภาพมีอะไรอย่างก็จะเปลี่ยนก็แจ้งด้วยนะเพื่อเพื่อเขาเปลี่ยนนั่นนนนี่ต่างๆหลายอย่างเนาะ สุดยอ like ดร้องน้องรอดติด like ตามนั่นเองกันแล้วกันนักร้องนักดนตรีเขานักดนตรีจะได้แล้วหรือจะร้องร้องไม่ได้หรอนักร้องไม่ก็อย่างอันนั้นแหละอ๋อพรุ่งนี้ครับว่าได้ได้อเปล่ะเขาบอกว่าได้หรือเปล่ะพรุ่งนี้ครัาจะจะได้ไหมครับคาดว่าโอเคคนักเดินไว้เลยใช่ลงตัวนั่นแหละรอติดตามรอติดตามเอิรอติดตามนะครับโอเคตีมโตเกียวมิวสิกนะครับ ก็รอฟังครับโคเบอร์ในเวอร์ชั่นของบูมพูคาครับโคเบอร์เพลงพบรักแม่กองของน้องสีแกรมลอง้รเน่ยลองแบกกันลองแล้วลองนูก็จะลองหนูก็อยากลองไได้เปิั้องบากิไนบ้บนุกบโได้หนูกับโบย่อเพอาหนูก็บจะลองหนูจะหนูจะลองอยู่ข้างหน้านี้เชกครับพี่น้องสารค้ามนี้ครับไปแต่งหน้โอเคฝากติดตามพี่น้อยครับ